นายกรัฐมนตรียืนยันโครงการบ้านเพื่อคนไทย รัฐบาลมุ่งตอบโจทย์ปัจจัย 4 เสริมสร้างคุณภาพชีวิตและศักยภาพคนไทย
นางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี กล่าวผ่านรายการโอกาสไทยกับนายกแพทองธาร ถึงความสำเร็จของโครงการบ้านเพื่อคนไทย ซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีจากประชาชน ซึ่งโครงการนี้มีเป้าหมายสำคัญในการเสริมสร้างศักยภาพของประชาชน ให้มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง ซึ่งโครงการดังกล่าวถูกออกแบบมาเพื่อให้คนไทยที่มีศักยภาพในการทำงาน สามารถมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองในราคาที่เหมาะสม ทั้งนี้รัฐบาลเชื่อว่าปัจจัย 4 การมีที่อยู่อาศัย การศึกษา สุขภาพ และการมีรายได้ที่มั่นคง เป็นพื้นฐานสำคัญที่ไม่สามารถขาดได้ ดังนั้นโครงการบ้านเพื่อคนไทย จึงเป็นโครงการที่ตอบโจทย์ และช่วยให้ประชาชนสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและเต็มศักยภาพ สร้างความแข็งแกร่งให้กับสังคม และเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาว ปุริมพัฒน์ สอนการ รายงาน